ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำปลายกันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นปลายอยู่บนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็ยี่สิบว่าเมตรนะครับ ตัวนี้เพิ่งทำไหมนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็ตัวนี้เพิ่งทำเสร็จไปนะครับ ตัวนี้ เสร็จได้ประมาณสักสองเดือนแล้วครับ ตัวนี้ครับ แต่ว่ายังไม่ติดตัวซ่อนที่นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จากพื้นดินมาก็สูงสิบสองเมตรนะครับ ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็ตั้งบนหลังคานะครับ ตัวนี้ ครับ อ่า จะเป็นปลายลักษณะเหมือนแบบนี้นะครับ ไอ้นี่อัน ทำก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อติดกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ทั้งหมดนี้ก็สี่สิบว่าเมตรนะครับ ตัวนี้ จาก จากข้องเริ่มตั้งแต่ข้องเก่าโน้นนะครับ ที่ทำไม่นี่ก็ ยี่สิบสองเมตรนะครับ ตัวนี้ อ่า ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวบอกรายละเอียดของปลายหนึ่งนิดนะครับ ตัวนี้ ปลายนี้ก็ จะเป็นปลายตัวซี่นะครับ อ่า อ่า ขนาดเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับ แต่เป็นจะเป็นซี่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวให้มาดูฝั่งนี้นะครับ มันมองไม่ชัด อ่า จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า จะซูมให้ดูนะครับ อ่า จะเป็นตัวซี่ ตัวซี่น้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ซึ่งเฉพาะโครงมันนั่นก็เราใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ความหนามิลมิลสองนะครับ ตัวนี้ อ่า ซึ่งก็ตัวค้ำนี่ก็จะเป็นเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับ ตัวค้ำที่แยงอยู่นี้นะครับ อ่า ความห่างซอยของ ติดโครงนะครับ ก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้นะ เราเชื่อมมาจากข้างหลังครับ ระยะหกเมตรหกเมตร ซึ่งก็มาเชื่อมต่อติดกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ